เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม IMOCHY กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิว Airpods Pro นะครับผมหลังจากที่ไปใช้งานมาเนี่ยเกือบอาทิตย์เลยนะครับก็ใช้งานหนักมากๆนะครับในทุกๆวันนะครับฟังเช้าเที่ยงบ่ายเย็นค่ำนะครับฟังตลอดนะครับแล้วก็ได้ลองใช้กับฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เขาได้ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Spy นะครับหรือว่าจะเป็น noise cancelling นะครับก็ได้ไปใช้งานมานะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยใช้งานมาทั้งวันเลยนะครับพอดีว่าพาเพื่อนไปโรงพยาบาลมานะครับแล้วก็ได้ไปใช้งานนะครับในโรงพยาบาลนะครับผมกับการฟังเพลงนะครับแล้วก็มีการวิดีโอคอลด้วยนะครับกับรุ่นพี่นะครับมีวิดีโอคอลกับอาจารย์นะครับเรียนออนไลน์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยไปใช้งานมาแล้วเนี่ยมันน่าซื้อหรือเปล่านะครับในมุมมองของ user การใช้งานจริงๆนะครับที่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะครับผมนะ AirPods Pro นะครับก็จะเป็นหูฟังนะครับตัวน่าเรียกว่าท็อปสุดเลยนะครับของทาง Apple นะครับราคาเนี่ยมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับผมถ้าเป็นมือ 2 ก็ราคาอยู่ที่ 7,000 ต้นถึง 7,000 ปลายนะครับผมซึ่งตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเป็นราคามือ 2 แต่ว่าเป็นโมเดลมือ1นะครับอันนี้ใส่เคสน่ารักมากนะครับผมจากทาง Shopee นะครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเลยนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่คือ AirPods Pro นะครับรูปทรงอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะนะครับผม AirPods Pro นะครับข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยนะครับข้อดีนะครับก็คือ noise cancelling เนี่ยดีมากๆนะครับฟังเพลงเนี่ยได้แบบโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยนะครับผมซึ่งคำว่าฟังเพลงแบบโลกส่วนตัวสูงหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราเปิด noise cancelling นะครับผมแล้วเราฟังเนี่ยนะครับคือมันตัดเสียงรบกวนภายนอกออกแบบเยอะมากนะครับผมนั่งในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะครับคือตัดเสียงรบกวนออกปุ๊บคือหายหมดเลยนะครับเสียงคนพูดเสียงคุณหมอเสียงอะไรเงี้ยหายหมดเลยนะครับแล้วก็มีไปฟังตอนที่ไปนั่งอยู่ในห้างนะครับไปนั่งอยู่ร้านกาแฟนะครับเสียงเจี๊ยวจ้าวมากนะครับเปิด noise cancelling ปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบมีโลกส่วนตัวสูงมากนะครับแล้วมันทำให้การฟังเพลงเนี่ยมันดีขึ้นมากๆจริงๆนะครับนี่คือต้องชมเขาเลยนะครับไม่ได้อวยด้วยนะครับของแบรนด์อื่นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าของ Apple เนี่ยคือมันแบบมันดีมากคุณ แต่ว่ามันไม่ได้มีให้ปรับละเอียดเหมือนของ Sony นะครับว่าแบบเฮ้ยปรับ noise cancelling 25% 50% 70% อะไรเงี้ยไม่มีนะครับก็คือกดเปิดเนี่ยมันอัตโนมัติให้เองเลยนะครับคือเหมือนกับว่ากูทำฟังก์ชันนี้มามึงก็ใช้ไปเลยกูทำมาให้มันดีที่สุดแล้ว มึงไม่ต้องไปปรับอะไรมันอะไรประมาณนี้นะครับ Apple จะชอบเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไปใช้งานมาดีมากๆนะครับในโหมด noise cancelling นะครับฟังเพลงเนี่ยตัดเสียงรบกวนภายนอกออกปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเหลือแต่เพลงของตัวเองนะครับจะไม่มีเสียงแทรกซ้อนอื่นเข้ามาเลยนะครับไม่ว่าจะดู YouTube ดูหนังนะครับยิ่งดูหนังเนี่ยยิ่งฟินมากๆนะครับผมเป็นไหมครับเวลาเราใช้หูฟังที่มันไม่มี noise cancelling เนี่ยเวลาฟังเพลงนะครับแล้วมีแบบเสียงคนข้างๆเสียงดังอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้แบบอรรถรสในการดูหนังของเราเนี่ยมันลดลงจริงๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือ หายห่วงเลยนะครับดูหนังได้เพลินๆสบายๆมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่2นะครับก็คือโหมด spy นะครับหรือว่าโหมดที่มันจะทำหน้าที่แทนหูของเรานะครับก็คือใส่หูฟังปุ๊บนะครับเปิดโหมด spy เนี่ยเราจะได้ยินทุกอย่างเหมือนกับตอนที่เราไม่ได้ใส่หูฟังนะครับก็โหมด spy เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าฟังได้ไกลแบบมันขยายเสียงเป็นแบบบวก 20 เดซิเบลหรืออะไรขนาดนั้นนะครับมันก็คือแบบปกติครับเหมือนตอนที่เราไม่ได้ใส่หูฟังนั่นแหละนะครับก็คือได้ยินนะครับผมเอาไว้แบบประมาณว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ในเหตุการณ์ไหนนะครับไอโหมด spy เนี่ยก็คิดได้อย่างเดียวคือเหตุการณ์ที่เราต้องการที่แบบอยากจะไปฟังเรื่องของคนอื่น อยากจะแอบเนียนไปฟังอะไรเงี้ยนะครับผมแบบเราแอบชอบคนคนนึงนะครับผมแล้วก็ทำท่าใส่หูฟังเดินไปตักข้าวข้างๆแล้วก็ฟังว่าเขาพูดอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันน่าจะเป็น situation อย่างนั้นนะผมนึกไม่ออกว่าจะต้องเอาไปใช้ใน situation ไหนนะครับกับการที่แบบเราอยากไปฟังคนนินทาเราอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้เขารู้ตัวอะไรเงี้ยนะครับผมคิดได้แค่นี้จริงๆนะครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับส่วนตัวผมก็คิดได้แค่นี้แหละนะครับผมซึ่งโหมด spy ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันโอเคนะครับไม่ได้ฟังได้ไกลเพิ่มขึ้นนะฟังได้เท่าๆเดิมดีไม่ดีอาจจะน้อยกว่าตอนที่ไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะครับแต่ว่ามันก็น้อยกว่าไม่มากนะครับก็คือโหมดเนี้ยมันทำหน้าที่แทนหูของเรานะครับผมก็ตรงนี้ก็ดีมากๆนะครับซึ่งไอ้โหมด spy นะครับก็สามารถเปิดเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับก็เปิดโหมด spy ปุ๊บแล้วก็เปิดเพลงเนี่ยนะครับมันก็จะได้อรรถรสเหมือนกับการที่เราแบบจะฟังอาจารย์สอนไปด้วยจะฟังอาจารย์สอนไปด้วยแล้วก็ต้องการฟังเพลงด้วยนะครับโหมด spy ก็จะช่วยได้นะครับsituation นี้ผมว่าน่าจะใช้ได้กับการเรียนหนังสือเนาะอะไรเงี้ยแบบเราไปนั่งเรียนหนังสือถ้าเราแบบอยากฟังเพลงด้วยอยากฟังอาจารย์สอนด้วยอะไรเงี้ยบางคนเขาเป็นอย่างนั้นนะครับบางคนแบบต้องฟังเพลงไปด้วยเพื่อที่จะแบบมีสมาธิแบบผ่อนคลายกับการจดเลคเชอร์กับการเรียนอะไรเงี้ยนะครับโหมดนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ใช้ noise cancelling ครั้งแรกเนี่ยจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะปรับตัวได้เร็วบางคนอาจจะปรับตัวได้นานนะครับแต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมปรับตัวได้กลางๆนะครับไม่เร็วแล้วก็ไม่นานจนเกินไปแต่ว่าทุกครั้งที่ใส่นะครับแล้วเปิด noise cancelling เนี่ยมันจะไม่รู้สึกไม่ชินนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วก็ปกติก็ใช้แบบ AirPods ธรรมดาอะไรเงี้ยพอมาใช้หูฟังที่มันมี noise cancelling แล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ต้องปรับตัวหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดโหมด noise cancelling เนี่ยคือมันต้องยอมรับจริงๆครับว่ามันเหวอนะครับเพราะว่าอยู่ดีแบบจากได้ยินเสียงคนอะไรเงี้ยนะก็บึบหูดับไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบอาการแบบเหวอนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้มานานๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะชินนะครับผมหรือบางคนอาจจะไม่เปิดเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดมันมีมาให้ก็คงต้องเปิดนะครับผมซึ่งมันก็ดีจริงๆแหละโหมด noise cancelling เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยแล้วมาใช้ครั้งแรกนะครับก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอึดเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับจากที่ใช้งานมาคร่าวๆนะครับดู YouTube เนี่ยได้ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็เล่นเกมได้ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับส่วนโทรศัพท์เนี่ยนะครับคอเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงปลายๆเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่หรือเปล่าแบตอาจจะยังไม่เสื่อมอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าก็ test จากที่แบบใช้งานมานะครับโดยรวมคือแบตมันอึดเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับด้วยความที่มันเป็นตัว Pro ด้วยนะครับแล้วก็มิลลิแอมอะไรเงี้ยน่าจะเพิ่มขึ้น บวกกับชิปเซตที่เป็นชิปเซตของตัวเองนะครับเป็นชิปเซตที่สำหรับ AirPods โดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็เลยประหยัดพลังงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้งานได้มากขึ้นนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วปลื้มปิติมากๆนะครับโดยปกติแล้วใช้ AirPods Gen 1 เนี่ยนะครับโอ้โหแบบแบตหมดไวมากโดยเฉพาะการดู YouTube นะครับคือโอ้ไวจริงนะครับเล่นเกมไม่ต้องพูดถึงนะเล่นเกม PUBG เนี่ยได้แค่ตา 2 ตานะครับผมแบตเริ่มอ่อนแล้วเริ่มหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าตัว Pro เนี่ยมันก็จะแบตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอดูการใช้งานนานๆอีกทีหนึ่งว่ามันพอมันเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะลดลงมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยใช้งานแบตมันเสื่อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้งานก็สุดยอดแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวผมเองหรือเปล่าหรือรู้สึกไปเองนะครับว่าเสียงเนี่ยมันเบาลงนะครับผมต้องเปิดเสียงเกือบสุดหลอดอะถึงจะรู้สึกแบบเท่าๆกับตอนที่ใช้ AirPods Gen 1 AirPods Gen 1 เนี่ยเปิดครึ่งหนึ่งหูก็แตกแล้วนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น in-ear เข้าไปในหูด้วยแล้วก็เปิด noise cancelling ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมลองปิด noise cancelling ฟังมันก็ยังต้องแบบเปิดเสียงเกือบสุดหลอดเหมือนเดิมนะครับมันถึงจะเสียงแบบถึงจะสะใจอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็น่าจะแล้วแต่คนแหละแต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันแบบ drop ลงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยดีกว่าตัว AirPods Gen 1 ตรงที่ AirPods Gen 1 เนี่ยถ้าเกิดเปิดเสียงเยอะๆเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะมีความแตกอยู่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเปิดเสียงเกือบสุดเนี่ยเสียงก็ยังคงแบบ dynamic ดีอยู่นะครับเบสอะไรเงี้ยไม่แตกเสียงแบบแหลมอะไรเงี้ยไม่แตกนะครับผมก็ยังแบบคงเสียงได้ดีอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่ฟินมากๆดีมากๆสำหรับคนที่อาจจะชอบฟังเพลงดังๆเนาะนะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำหรอกนะครับเพราะว่ามันอันตรายต่อหูด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกจริงๆนะว่าเสียงมันลดลงนะครับใครรู้สึกแบบผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอหน่อยแล้วกันนะครับแบบ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็เรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยนะครับก็เก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเสียงเกือบสุดใช่ปะนะครับ AirPods Gen 1อ่ะเสียงมันจะออกนอกหูเว้ยคือคนข้างๆจะได้ยินเลยว่าเราเปิดเพลงเสียงดังนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่เราไปแล้วเนี่ยแล้วเราเปิดเพลงดังๆนะครับข้างนอกเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ยินเสียงเราเลยนะครับคือมันไม่ได้ยินเลยนะครับผมถามเพื่อนนะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมึงได้ยินเสียงกูเปิดเพลงไหมคือหูข้างในเนี่ยจะแตกแล้วนะเพื่อนบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับผมก็แสดงว่ามันเก็บเสียงได้ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะใน in-ear ด้วยนะครับแล้วก็เขาทำจุกอะไรเงี้ยออกแบบมาใหม่นะครับมันก็เลยอาจจะดีขึ้นนะครับผมในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรที่จะบอกนะที่จะพูดกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันก็มีประเด็นอยู่กับการที่แบบเราแอบฟัง <laughs> ฟังเพลงนะครับในที่ประชุมหรือว่าฟังเพลงในที่ที่แบบสาธารณะเงียบๆห้องสมุดอะไรเงี้ยแล้วเราแบบไปนั่งข้างๆคนอื่นถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงดังแล้วมันรบกวนคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ work นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเสียงไม่ออกจากหูแน่นอนนะครับก็คือดังอยู่ในหูนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือในเรื่องของการแยกเสียงอันนี้คือผมไม่รู้ว่า Gen 1 เป็นหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ฟังมามันไม่เคยออกซ้ายออกขวานะครับตัวนี้เนี่ยเสียงเนี่ยมีออกซ้ายออกขวานะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงมันฟังชัดเจนครับว่าออกซ้ายหรือออกขวาชัดเจนแบบชัดเจนมากๆนะครับ Gen 1 เนี่ยมันจะแบบเป็นเบาๆนะครับเป็นเบาๆถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 10% ตัวนี้เนี่ยแยกซ้ายแยกขวาเนี่ยคือชัดเจนประมาณแบบเกือบ 50% เลยนะครับว่าเสียงมาฝั่งซ้ายเสียงมาฝั่งขวานะเป็นเหมือนสเตอริโอนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือมันดีมากๆกับการที่เอาไปเล่นเกมแบบเกม PUBG Call of Duty Mobile อะไรเงี้ยนะครับแยกซ้ายแยกขวาชัดเจนนะครับผมแล้วก็การฟังเพลงก็เป็นด้วยนะครับว่าแบบฟังเพลงเสียงเบสมาซ้ายเสียงกีตาร์มาขวาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่ามันโอเคมากๆนะครับกับการที่มันแยกซ้ายแยกขวาให้เนาะข้อดีทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับที่ผม list มาไว้นะครับผมแล้วก็ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นอันนี้มันน่าจะเป็นแล้วแต่คนนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยคือ AirPods Pro เนี่ยนะครับมันออกแบบมาผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเป็นก็คือมันหยิบหูฟังออกมาจากกล่องยากมากๆนะครับเวลาหยิบเนี่ยนะครับสมมติว่าผมเปิดอย่างนี้เนาะ มันหยิบแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ AirPods Gen 1อ่ะคือเวลาหยิบคือมันหยิบออกมาได้เลยเว้ยแบบจับ2นิ้วหยิบออกมาได้เลยนะครับแต่ไอตัวเนี้ยเหมือนเราต้องแบบ เหมือนเราต้องจับแบบรูปแบบอื่นนะฮะต้องเอียงเคสบ้างอะไรเงี้ยคือจับแบบเดิมไม่ได้เพราะว่าหูฟังมันเป็นแบบนี้ครับคือมันเป็นแบบแนวนอนแบบใหม่นะครับมันไม่ได้เป็นเหมือนอันก่อนนะครับผมแล้วเวลาใส่เข้าไปก็ใส่ยากด้วยนะครับผมมันแบบมันต้องลงร่องเป๊ะๆของมันนะครับเนี่ยมันจับยากมากแล้วเวลาใส่แบบมันต้องหาอันนี้ก็คือยังไม่สุดนะเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยยังไม่สุด นะครับถ้าสุดต้องแบบ ดันมันลงไปนิดนึงกึ๊กแล้วมันถึงจะสุดนะครับผมอะไรประมาณนี้คือผมรู้สึกว่ามันออกแบบมาให้แบบใส่ยากกว่าเดิมอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเป็นนะครับว่าเฮ้ยมันทำออกแบบมาเนี่ยมันน่าจะทำให้การหยิบอะไรเงี้ยมันน่าจะง่ายขึ้นใช่ปะแต่อันเนี้ยคือมันหยิบยากขึ้นมากๆนะครับคนอื่นอาจจะหยิบง่ายมั้งแต่ว่าส่วนตัวผมมันยากไม่สู้เท่า Gen 1 Gen 2 หยิบง่ายกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับกดปุ่มฟังก์ชันจากแต่ก่อนที่เราต้องกดแบบติ๊ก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 ทัดทัดอะไรเงี้ยนะครับแต่แตะก็เปลี่ยนเพลงแล้วหรือว่า stop เพลงอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบบีบเอานะครับผมซึ่งไม่มีกดย้อนเพลงนะครับฟังก่อนหน้าอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะครับมีแต่เดินหน้าต่อไปนะครับผมลองกดทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับมันไม่มีเล่นเพลงย้อนหลังให้นะครับมีแต่เพลง track ต่อไป track ต่อไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เวลาจะหยุดเพลงนะครับผมก็คือต้องดึงหูฟังออกเท่านั้นนะครับผมหรือว่ากดตรงที่ก้านของมันครั้งหนึ่งนะครับก็จะหยุดเพลงนะครับผมก็สามารถ setting ได้ว่าจะให้มันเป็นเรียก Siri หรือว่าจะให้เปิดเป็น noise cancelling หรือว่าเปิดโหมด spy นะครับไม่ได้มีให้ตั้งเหมือน AirPods Gen 1 หรือ Gen 2 แล้วนะครับว่าเฮ้ยกดซ้ายนะกดฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น next track กดฝั่งขวาเป็นเรียก Siri ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีแค่เรียก Siri กับเป็นฟังก์ชัน noise cancelling หรือว่าเป็น spy เท่านั้นนะครับไม่มี stop ไม่มีกดเพลงย้อนหลังไม่มีหยุดเพลงแล้วไม่เหมือน Gen 1 กับ Gen 2 นะครับใครที่ใช้ Gen 1 Gen 2 แล้วใช้ฟังก์ชันตรงนี้มากๆนะครับ AirPods Pro ไม่มีให้นะครับผมอันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าบางคนเขาใช้งานแบบนี้จริงๆใช้ฟังก์ชันพวกนี้จริงๆนะครับผมก็ต้องพิจารณาเนาะแล้วก็ในเรื่องของไมโครโฟนนะครับลืมพูดไปเลยไมโครโฟนเนี่ยนะครับดีขึ้นมากๆนะครับเก็บเสียงชัดเจนนะครับตัดเสียงลมได้ดีขึ้นนะครับผมเอาไปพูดกับแฟนเนี่ยนะครับแฟนบอกว่าเสียงมันดีกว่า AirPods Gen 1 จริงๆนะครับแล้วก็ Gen 2 เนี่ยจากที่ฝรั่งเขาไปรีวิวนะครับก็คือเจ้าตัว Pro เนี่ยมันมีไมโครโฟนแบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้ดีกว่า Gen 2 ด้วยนะครับแต่ว่าดีกว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะแต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆนะเท่าที่ไปฟังคลิปจากต่างประเทศนะเปรียบเทียบระหว่าง AirPods Gen 2 แล้วก็ AirPods Pro เนี่ยนะครับไมโครโฟนเนี่ยมันดีกว่ามากๆจริงๆนะครับใครที่ได้ใช้งานไมโครโฟนบ่อยๆนะครับแบบขับรถแล้วก็ ใส่ AirPods นะครับแล้วก็แบบคุยโทรศัพท์ผ่าน AirPods อะไรเงี้ยตัว Pro ก็จะตอบโจทย์กว่า แล้วก็สามารถวิดีโอคอลหรือว่า calling กับเพื่อนหรือแฟนเนี่ยนะครับได้นานกว่า AirPods Gen 2 ด้วยนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบตเนี่ยมันเยอะกว่านะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีแบบ Fast Charge ด้วยแล้วก็ Wireless Charge ได้ด้วยนะครับแต่ Gen 2 ก็ Wireless Charge ได้แหละนะครับผมก็จริงๆอันนี้ก็แล้วแต่คนแหละนะครับเพราะว่า Gen 2 กับ Pro เนี่ยมันจะมีแยกคนใช้งานชัดเจนนึกออกไหม Gen 2 เนี่ยมันยังเป็นแบบรูปทรงแบบเก่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้คือรูปทรงแบบใหม่บางคนไม่ชอบ in ear นะครับใช้ตัวนี้ก็จะไม่เหมาะเพราะว่ามันเข้าไปในหูนะครับบางคนแบบหูอักเสบหรือว่าแบบไม่ชอบอะไรที่มันเข้าไปในหูเพราะว่าแบบถอดออกมาแล้วมันเหม็นอะไรเงี้ยนึกออกปะนะครับก็ไปใช้ Gen 2 นะครับเพราะว่า Gen 2 กับตัวนี้เนี่ยก็สเปคเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับต่างกันแค่ในเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็นวัตกรรมนิดเล็กน้อยๆนะครับไม่ได้เป็นส่วนสำคัญอะไรมากนะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าชีวิตจำเป็นที่ต้องใช้ noise cancelling ขนาดนั้นนะครับ Gen 2 ก็ยังตอบโจทย์กว่ามากๆนะครับผมราคาก็ห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะก็เกือบหลักพันนะครับผมอันนี้ไปเลือกเอาแล้วกันนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวนะครับ AirPods Pro นะครับผมก็จุติก็อย่างที่พูดไปครับแล้วก็ราคาอาจจะแอบสูงไปนิดนึง 8,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าผมไปถามรุ่นพี่ผมที่เขาใช้แบบโอ้หูฟังมาหลายแบรนด์มากๆที่เป็น noise cancelling เขาก็บอกว่าราคาประมาณนี้นะครับของ Sony ก็แบบ 8,000 ปลายๆเลยนะครับผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่หูฟังบลูทูธทุกตัวน่าจะมีแบบนี้ได้แล้วนะครับน่าจะเป็นนวัตกรรมที่กำลังมานะครับผมแบบทุกแบรนด์ต้องทำ JBL ก็มีเนาะ JBL ก็มี noise cancelling Sony ก็มี Apple ก็มี Android ก็มีนะครับผมว่ามันน่าจะแบบเป็นยุคเป็นสมัยของมันจริงๆนะครับสำหรับ noise cancelling นะครับผมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็อย่างที่ผมถามครับว่าไอ้ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเสียงมันเบาลงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นไม่เป็นอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอบอกผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมที่ผมแบบไม่ได้พูดไปในคลิปนี้ไปอยากจะเสริมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอรบกวนนะครับว่าให้ใช้คำสุภาพนิดนึงนะครับในช่องนี้ใครที่ไม่ใช้คำสุภาพนะครับผมจะแบนออกจากช่องเลยนะครับคืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมึงแม่งดังเหรอแบบโหแบนคนดูอะไรเงี้ยนะครับคือผมไม่แคร์นะครับใครที่มาป่วนในช่องผมหรือว่าแบบมาใช้คำหยาบพาดพิงคนอื่นหรือว่าด่าผมอะไรเงี้ยนะครับติได้นะครับติเพื่อให้ผมพัฒนาได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้คำแบบต่ำๆนะครับแล้วก็แบบสักแต่จะด่าอะไรเงี้ยผมแบนอย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจด้วยนะครับผมก็ใช้คำสุภาพนิดนึงแล้วกันนะครับก็ใครที่มีความรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะครับแชร์ให้เป็นความรู้ต่อกันแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะฮะหากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ